เดี๋ยว ประธานโทษอันนี้เจ้าของร้านหรือตลกวะเนี่ย
เจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านแต่งตัวงี้เหรอเนี่ย
ร้านผมเป็นร้านเด่นๆนะครับ
ไอ้บอยกินเลย
อาหารทะเลมีไหม
มีครับ
เอาสมอเรือทอดกรอบมา
อ๋อมัน
สมองมันเป็นเหล็กครับมันเป็นเหล็กครับ นี่มา
ล้อเล่นเฮีย
5 คนใช่ไหมเนี่ยมา5 คนใช่ไหมเนี่ย
มาห้าไม่กลัวเลยเนี่ย
กลัวอะไรมาสั่งอะไรสมอทอดเลย
อย่าไปหยอกพี่
มันจะมีที่ไหนล่ะกุ้งเนี่ยสั่งกุ้งไหมฮะ
กุ้งไหมกุ้ง
กุ้ง
กุ้งอวกาศทอด
เป็นยังไงอะ
ตั๊กแตนนั่นแหละ
มาบอกตั๊กแตนมาบอกกุ้งอวกาศทอด
มันฟังดูดีครับไอ้มันกุ้งอวกาศทอด
เอาอาหารที่เหมาะกับ character เขาสิ
มีอะไรแพงๆกินบ้างไหม
พระกระโดดกำแพงครับ
แพงกว่านั้นนะมีไหม
ไข่ปลาคาเวียร์ครับ
โอ
ไม่เอากินมาบ่อยแล้ว
้
ไข่ปลาคาเวียร์เหรอครับ
ไข่ปลานิล ที่บ้านชอบกินแกงส้ม
แม่ศัตรูเงียบสนิทเลยอะ
พอบอกไข่ปลานิลเมื่อกี้นี่เสียงแอร์วิ่ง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 
รู้งี้เป็นไข่ต้มดีกว่านะ
นักร้องเลยอะ
เงียบจัง
นักร้องนี่ปกติมันก็มาแล้วนะนี่มันยังไม่มาเลยมันมาสายประจำเลยงั้นผมร้องให้ฟังก่อนไหมล่ะครับ
ไหวหรือเปล่าทำได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ครับเฮียชอบเพลงอะไรอ่ะ
เอาแบบลูกทุ่งแบบอกหักอกหักหน่อย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทอง ร้องรับความลำบากเฮียครับเฮียครับ
อันนี้
เฮียกวงจะไปไหนครับ
คิดว่าฟังแล้วไปร้านอื่นดีกว่า
อ้าวไปร้านอื่นผมร้องไม่ดีเหรอครับ
เฮียไม่เอารองเท้าปาหน้ากันดีแล้วเนี่ย
ร้องไม่ดีด้วยหน้าตาก็ยังไม่ดี
ไปเดี๋ยวไปก่อน
แล้วแขกเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะเข้ามาเนี่ย
ลองให้หนูร้องปะล่ะ
ร้องแล้วแขกจะเข้า
ลงเงินเท่าไหร่อะ
เพิ่มไม่สี่แรง
คอยดูนะเฮีย เอาเพลงเร็วก่อนค่ะ
เพลงเร็วเพลงอะไร
เงินใส่นุ่งสั้น นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น ไอเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนฟังไกลจะบ้าหรือไงคนที่ทะเล นิยมไหมนิยมแล้วอย่า ไม่เก่งกะเพราะมีฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้ากันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ
เฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว
เกือบไม่ทัน
เฮ้ย
บอกแล้วไงเฮียหนูบอกแล้วพอ้จับไม่ปุ๊บเสียงออกจากลำคอปั๊บแขกเต็ม
โอ ย โอ้ย
โอ้นี่ ชอบเสียงเขาเหรอครับคุณจุ๊บแจงเหรอครับ
ป่าของเราฝนตกหนีพวกเราข้างในเนี่ย เกือบไม่ทันนะ
เกือบไม่สบายเลยเนี่ย
โอ้พอดีนักร้องผมมาพอดีเลยครับเฮีย
เอ้าเหรอ
ชอบเพลงอะไรขอได้เลยครับน้องจุ๊บแจง
พอได้ล่ะ
นักร้องเหรอเนี่ย
นักร้องค่ะจุ๊บแจงค่ะ
น้องจุ๊บแจงครับ ครับเมื่อก่อนร้องวิ่งลอกครับร้องไปเรื่อยแต่นี้มาประจำที่ร้านผมแล้ว
โอ้
ครับผมแต่ว่า
เขาแต่งตัวน่ากลัวดีเนาะ
น่ารักครับ
อ๋อน่ารักน่ารักอ่าฮะ
ที่หลังอย่าบอกว่าฝนตกนะครับ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเขาจะเข้ารูครับ
อ๋อ
ช่วงนี้เข้าไม่ได้ค่ะ
ทำไมครับ
น้ำท่วม
อ๋อ
น้ำท่วมรู
แล้วเพลงได้ทุกอย่างทุกแนวเลยเหรอ
ได้ทุกอย่างค่ะ
เพลง
สากลได้ไหม
สัตว์เพลงฝรั่ง
สากลซึ่งฝรั่ง
ซิลินดิออนนี่ร้องอย่างนี้เลย
ซิลินดิออนนะอะไรนะกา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 นะกากา
เลดี้กาก้าก็ได้ค่ะ
เลดี้กาก้า
เต้นได้ไหม
โอ้สบายเลย
เต้นได้
ร้องได้ด้วย
ร้องได้เล่นเต้นได้
ร้องได้ค่ะ
เอาสิริพรอำไพพงษ์นะ
งั้นร้องเพลงสิริพรแล้วเต้นแบบเลดี้กาก้าไหม
รวมกัน
รวม
ได้ค่ะ
มิก
กันรวม
ค่ะโบลักสีดำ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา
พอ เจ้าแบบ บียองเซ่ไหม
เขาได้เหรอ
บียองเซ่
เต้นนะ
ร้องจินตลาแต่ร้องเพลงแต่เต้นแบบบียองเซ่
แตงโมเนี่ยนะ
แตงโมแบบจินตลาแต่เต้นแบบบียองเซ่จัดไป
เอา
แต่มาแตงมาแตงมาแตงมาแม่ตาได้บานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตรามาใหม่แตงโมจินตรามาใหม่
เอ็ด
เป็นการเต้น single lady ค่ะเป็นท่าเต้น single lady แต่ว่าจินตราต้องเป็นคนเลิกค่ะ
ถ้าส่งไปเงี้ยเต็มเลยละ
นักร้องเขาแบบว่าเขาเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับโพรงจมูกหรือเปล่าไซนัสป่ะ
ไม่ เขาร้องในทุกแนวครับเอาแบบลูกทุ่งไหมล่ะ
3 Cha สนุกสนุกดิ
ทุ่งลุยลาย
โอ้เลยตายค่ะ
เฮ้ย ทุ่งลุยลาย
เดี๋ยว
เย็นจิต
จินตลายังไม่กลับอ่ะเนี่ย
เย็นจิตนี่เขาจะเสียงห้าว
อ๋อ
มาฟังถุงลุยไล่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแต่ทุ่งลุยละ ชัยภู บ้านเดิมที่เกิดไกลบ่ได้ไม้จากจานกลางคืนก่อนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองปอคิดฮอดเดินนะนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายหลายใจบ่ได้ไม้วันเฮ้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 อยู่วันนา
เฮียครับ เฮียกวงครับ พวกเฮียกวงไปหมดแล้วครับ
มัน
ครับผม
ไม่เต้นเลย
เขาไปรักไปร้านอื่นแล้วครับ
ครับ โทษครับขอบคุณมาก ครับ
เฮียคะเขาไม่ได้สั่งอะไรกินนะ
ไม่สั่ง นั่งเฉยๆ ไม่ได้สั่ง
มาหลบฝนมาหลบฝน
นอกจากจะไม่สั่งแล้วก็บอกไงเขามาหลบฝนไง